20 บาทครับหนึ่งลูก40ให้3 ลูกครับ
เวลาขวดมันจะตั้งนะครับนะ
ครับผม 40ให้ 3 ลูกครับผม
อ้าวคนนู้นอีก นี่ดูเลยพร้อมกัน
ตก 2 ให้ได้ฮะให้ตกกระป๋องเดียวนะ
เดี๋ยวดูก่อนที่เอาออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงครับนะถ้าเกิดจะดูผมก็ดูครับ
เอาไงคุณพี่40ให้ 3 ฮะลูกละตัวครับ
นะจะยกก็ยกครับไม่ใช่ดูด้วยยกด้วยมันร่วงนะครับนะ
หนึ่งลูกได้หนึ่งตัวนะ
มับมับร่วง
แจกตุ๊กตาครับนะแจกหมอนข้างฮะ
อันนี้ขวดมันร่วงครับเอาขอบคุณมากครับนะโอ้โห
แหม ลูกละตัวครับนะลูกเดียวได้เลยนะ 20 บาทนะ
เอาเอาร่วงไหม ร่วงไหม
ของรางวัลใหญ่ครับ
ไม่ร่วง
ครับดูนะ
นี่ครับนะยืนให้ตรงขวดห่วงเกี่ยวปากขวดตรงนี้ครับ
เดี๋ยวพี่ดูผมเลยนะเดี๋ยวผมยกให้ดูเลยนะ
อย่าเอามือจับเชือกนะครับมันผิดกติกาครับผม
อันนี้ผมโยนให้ตกกระป๋องเดียวนะ
อย่าม้วนเชือกอย่าเอามือจับเชือกย
ถ้าพี่ปลาเนี่ยมันร่วงหมดแน่นอนครับ
กขึ้นมานี่ประคองขึ้นมานี่นี่ครับรูปหล่อจังหวะนี้ครับ
ตกหนึ่งกระป๋องถึงจะได้เลยตุ๊กตาหนึ่งตัว
เรายกต่อโอ้โห เวรกรรมอยู่ริมเส้น
เอาแล้วคุณพี่ ลูกเดียวได้เลยครับ
ทีนี้อยู่ตรงกลางแล้วมันร่วงอีกเดี๋ยวจะให้เล่นฟรีเลย
เอาเลยครับ 20 บาทฮะ โยนยังไงเหรอเดี๋ยวดูพี่นะว่าพี่โยนยังไงนะ
อันนี้ครับ พอได้ประมาณนี้อย่าไปยกต่อครับมันจะร่วงห่วงมันจะหลุด
โยนตรงนี้ครับได้เลยตุ๊กตาหนึ่งตัวครับให้ตกกระป๋องเดียวนะลูกละตัว
อยากได้ตุ๊กตายืดแขนออกไปข้างหน้าครับ มันถึงจะตั้งครับ นะตั้งได้เลือกเลยตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ
จัดไปหนึ่งผลงานเพลงคุณน้อง40เอาไป
10 บาทผู้หญิง